มื้อนี้มาบุกฮอดบ้านเลยก่อนนี่นะ
เมนวะ
อ๋อ
<laughs> เป็นอะไรมาบุกพอบ้านมานี่
Xem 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 mô ấy xe xô xe xa xô xô xô.
ฮะตื่นเต้น ขนาด
น้องนี่แหละตื่นเต้น <laughs> เป็นน้องเมีย
สเปคเป็นน้องเมีย
เมียน <laughs> แต่เดี๋ยวนี้นะคะได้เคยอยู่
น้องเมีย ไป
สเปคผู้ชาย
ถามมาถามมา
เป็นยังต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อ่าแม่น
สิให้ตอบตรงๆนะว่าตรงนี้
เอาตรงๆเลยบ่ต้องอ้อมค้อม
เอาตรงๆเลยเนาะ
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน ข้อย Bao King วิถีคนลาวทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปบุกบ้านสาวลาว อ่าซึ่งเป็นสาวชนเผ่าอิวเมียนอ่าพาทุกคนไปศึกษาเรียนรู้ไปถาม เรื่องราว แล้วก็ไป ติดตามเบิ่งบรรยากาศนำกันทุกคนเนาะไป สบายดี พอแล้วทุกคน อึ๊บ
สบายดีกองแน่
สบายดีสาวน้อย
เอาเคิร์นอันนี้ <laughs> สวัสดี
เอ อ
จ๊ะเอ๋น่ะ
Dạ
สบายดีเคิร์น
แย่
กำลังแซวพากันอยู่เนาะ
โดย
Của Nam Minh Si à?
โอ้
Ngồi nhà dạ.
สบายดีน้องแตงโม
อันนี้ อันนี้ก็สบายดีเคิร์นอันนี้ก็ได้
มื้อนี้มาบุกฮอดบ้านเลยก่อนนี่นะ
เมนวะ
อ๋อ
<laughs> เป็นอะไรมาบุกพอ บ้านมานี่
Xem xem mô ấy xe xô xe xa xô xô xô.
ฮะตื่นเต้น ขนาด
น้องนี่แหละตื่นเต้น
ตื่นเต้นขนาดมาบุกฮอดบ้าน
ว่าบ่เคยโดนเราบ่ได้เข้ากล่องก็เลยตื่นเต้นเนี่ย
แม่นวะ
ชื่อแตงโม
แตงโมอายุจักปี
แม่น อายุสาวสี่
สาวสี่ปี
แม่นแล้ว
อยู่บ้านไหนนี่เหรออยู่บ้านไหนนะ
อยู่บ้านทิน
บ้านทิน
เมืองแขวงไชยบุรี
โอ้
บ่กลัวจะได้เปี้ยวหยะ
เป็น เผ่าสาวอ่ะเผ่า
เป็นเผ่าเมียน
เผ่าอิวเมียน
แม่นเผ่าอีเมียนที่เขา
สาวงามประจำหมู่บ้านบ่นี่นะ
บ่ดอก <laughs> สาวลาวประจำหมู่บ้านขายบ่ออก
สาวงามประจำหมู่บ้านใครบอก สาวสี่ปีเนาะ
แม่นแล้ว
สาวสี่ปี ฐานะเป็นอะไรนะสถานะสถานะ
สถานะวะคิดว่าฐานะครอบครัว
บ่แม่น สถานะ
<laughs> สถานะ
อย่างอย่างโสดบ่หรือว่ามีแฟนแล้วหรือว่าจังได๋
สถานะโสด
โสด
แม่นจีบได้
โสดจีบได้
แม่น
โอ้พร้อมเปิดใจบ่นี่
พร้อมยี่สิบสี่ชั่วโมงคืออัน <laughs> เจ้าเว้าหั่นแหละ
พร้อมตอนที่ชั่วโมงเลย
แม่นแล้ว
โอ้เปิด
เข้าห้องน้ำก็เปิดอยู่
เข้าห้องน้ำก็เปิด
เปิดประตูบ่ยอกบ่ยอก
ตู่หรือว่าเปิดโรงเรียน
เข้าห้องน้ำเราค่อยบ่เอาเป็นปานใดเลย
บ่ยอกกันซิเด้อ
ตอนนี้ Bao King ได้มาหาน้อง แตงโม
แม่น
อ่าสาวลาวสาวงามประจำหมู่บ้านทิน
งามสุดเลยแหละ
อ่าอยู่เป็น
แต่ว่าเป็นหยังคือว่าขายบ่ออกคือก็บ่รู้คือกัน <laughs> แม่น
ชนเผ่า ชนเผ่าอีเมียนเนาะ ชนเผ่าอิวเมียนทุกคนยังโสดอยู่อายุสามสิบสี่ปี
ลูกเปิดอยู่ในเปี้ยวเนี่ยไม่นี่นะ
แม่น
อ่า คือว่าเดี๋ยวนี้พร้อมเปิดใจสันบ่
พร้อมเปิดใจ
บ่ว่าจะเป็นเบ้าลาวเบ้าไทยกับเปิดใจได้เสมอ
เปิดได้เสมอขอแต่ว่าอั่นใจดีก็พอ
ใจดีก็พอ
แม่น
ใจดียามใจบ่หายเห็นวะ
แม่นอย่าไปหายหั้นนะ
ใจดียาม ใจดียามบ่หายเนาะ
บ่เอาดอกซะให้ดีให้ดีแต่ต้นจนฮอดปลายพู้นคันว่าดี
เอา
ใจดีหน้าตากับบ่ขี้ลายปานใดขอเบิ่งได้
แต่อัน ดีแต่ตอนตอนต้นแท้ตอนปลายบ่ดีก็บ่เอาคือกัน
เอาดีเสมอต้นเสมอปลายเนาะ
แม่น
โอเคคือว่า
ผู้เหี้ยเฮาให้กล้อง
ไม่ว่าจะเป็นเบ้าลาวเบ้าเบ้าไทยถ้าหากว่า สนใจกับพร้อมเปิดใจ
แม่นแล้ว
โอ้อันนี้เป็น จากใจหรือว่าจากปากน้องแตงโมเลยเลยเนาะ
จากใจ
จากใจจากใจ โอเค
เอ้า
ถามต่อถามต่อ ตอนนี้น้องแตงโมเห็นยังอยู่ไส
ตอนนี้วะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่ซื่อๆเว้าหยอก
นั่งอยู่ซื่อๆโอ้ ตอบ ตอบได้ตรงประเด็นเลย
แตงโมมา
เอ้าเราก็ต้องตอบตรงๆเนาะ
แมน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 
เว้าหยอกตอนนี้ก็ช่วงนี้ได้พักเวียกเพราะว่าเขาเจ้าหยุดถ่ายละครปกติก็เป็น นักนักแสดงตัวประกอบหั้นแหละ
ตัวประกอบหรือว่านางเอกตัวนางเอกเลยบ่
แม่น บ่เป็นตัวประกอบ แสดงเป็นเป็นน้องเมีย
เป็นแต่ว่า สเปคเป็นน้องเมีย
แม่น
โอ้ น้องเมียทุกคน
แต่เดี๋ยวนี้นะขาดอ้ายเขยอยู่
โอ้ตาย
อยากได้อ้ายเขย
เมื่อกองเขาบอกหนุ่มนี่เว้ยเนี่ยกู
เรา
บ่อยากได้อ้ายเขยมาอั่นแสดงหั้นนะ
สเปคสเปคผู้ชายท่ามขืนสเปคผู้ชาย
สเปกผู้ชาย
ทำมาทำมา สเปคผู้ชายต้องเป็นแบบไหน
สูงกว่า
สูงกว่าสูงกว่าเจ้าของ
สูงกว่าเจ้าของ
แต่ว่าเจ้าของนี่อั่นเมตรหกสิบสี่แล้วก็คันสูงกว่าก็ต้องเมตรเจ็ดสิบ
แม่เจ็ดสิบโอ้
แม่น
แล้วเป็นอะไรจิตใจหรือเปล่าต้องต้องมีท่านะนั้นนั้นนี้บ่
บ่บ่ได้บ่ได้ซีเรียสกับสถานะ แล้วแต่ว่า ขอให้รักรักเดียวหั้นนะสถานะบ่ว่าเจ้าสิทุกข์หรือเจ้าสิรวยก็แล้วแต่เราก็ถ้าทุกข์เราก็ไปสร้างนำกัน ถ้ารวยก็รวยแต่พ่อแม่หั้นเดะ
จิตใจเด้จิตใจต้อง
จิตใจวะ จิตใจแนวใดก็ได้
อะไรก็ได้จิตใจอะไรก็ได้
โลโลเลยเลย
โลโลเลเลโลเลบ่เอา
เป็นคนจิตใจเขาเนาะ
เอา
จิตใจ
จิตใจแนวใดก็ได้แต่เขาเจ้าถามว่าโลเลเอาบ่บ่บ่เอา
จิตใจต้องเป็นคนดีอะไรเนาะใจ
แม่น
บ่หายสิใจดียามบ่หาย
โอ๊ยก็ให้ใจดีซุมื้อซะ
ใจดีซุมือ ใจโอเคแต่ว่าพร้อมเปิดใจเนาะ
แม่นพร้อมเปิดใจ
พร้อมเปิดใจเบ้าลาวเบ้าไทย
แม่นบ่ว่าแต่บ่าวไลบ่าวบ่าวหยังก็พร้อมเปิดใจเบิด
เบ้ายังกับพร้อมเปิดใจหมด
แม่น
โอ้
แต่ว่าอั่นบ่าวจีนนี่เว้าภาษาจีนบ่ได้แล้วบัดนี้
อันว่าค่อยฮักเจ้านี่ว่าแนวใดภาษาเมียน
อ๋อภาษาน้องหวะข้อยรักเจ้าแปลว่าเอียออยเมย
หืม
เอียออยเมย
เอียนห้ามไม่
เอียออยเมยเอียฮาเมยก็แม่นอีมันสิใส่ได้สอง
เยออยนะฉันชอบ
ฉันชอบ
ค่อยมัก
อ๋อแม่นซะบ่
ว่า ว่าซะได้ก็ว่ามาเด้อเอียออเมย
เอียฮาเมยก็ได้
เอียหาเมย
อือแม่น
ฉันชอบฉันรัก
โอ
ข้อยรัก้เจ้า
คือว่า คิดฮอดเจ้าสิว่าซะได้
เอียจังเท่าเมย
เอีย
เอียจังเท่าเมย
แม่นข้อยแปลว่าเอีย
ค่อยไปว่า
เมยแปลว่าเจ้า
โอ้ กินข้าว
ยันหาง
ยันห้างสบายดี
เอ้าสบายดี
สบายดีวะนั่น
แป้งอ่อนหัวต่อยสบายดีแป้งอ่อนประมาณน่ะ
ฮะ สบายดีวะนั่นเลย
น่าจะแม่นแป้งอ่อน
แป้งอ่อน
แม่นเพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิแบบหาถามว่าสบายดีเผ่าเมียนน่ะเขาเจ้าสิบ่ถามปานใดหั้นนะ
แป้ง โอ้แป้งอ่อนสิ
แม่น
แป้งอ่อนขอบใจเด้
แต่จริง
แต่งจริงแต่งจริงผู้สาวงามว่าซั่น
แม่น
เสียด้วย
เสียด้วย
แซะหยวยแซะหยวย
<laughs> เสียด้วย
แซะจวย
เสีย
เสีย
แม่น
เสียจวยโอ้
แม่น
เดี๋ยวต้องได้ต้องได้เฮียนฮูเด้คันหากว่าผู้ใดอยากเป็นเคยเผาเมียนต้องได้ศึกษาเฮียนฮูฮีตของประเพณีแล้วก็ธรรมเนียมแล้วก็ภาษา
แม่น แม่น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ตอน
สมมุติเราเป็นเผ่าเมียนแต่เราไปคบผู้บ่าวไทยหรือว่าบ่าวแบบบ่าวลาวลุ่มเราก็ต้องไปเฮ็ดเฮ็ดตามฮีตเขาแม่นบ่ น่าจะแม่นอยู่ดอก <chuckles>
ก็ ต่างคนต่างศึกษาเนาะ
อ๋อโดย
ต้อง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 เรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นแหละเนาะ
<chuckles> แม่น <chuckles>
เอาอยู่กับน้องแตงโมเลยทุกคนน้องเมียว่าซั่นเพิ่นว่านะ
แม่นน้องเมียสายัณห์ <laughs>
น้องเมียไส้ยันน้องแตงโมเนาะโอเคชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเวียกน้อง
แม่นช่วงนี้ช่วงพักเวียก
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหยังเขาเจ้าถามว่าเป็นหยังช่วงพักเวียกก็คือว่าถ่ายไปแล้วยอดวิวมันบ่ขึ้นก็เลยต้องได้พักก่อน <laughs>
พักเวียกปกตินี่มายามมาบ้านครูปีบ่
มายามทุกปีบ่ว่าแต่ทุกปีดอกอาจจะทุกเดือนก็ได้
หรือว่า ว่ะ
แม่น
แม่นว่ะ
บางเทื่อก็สองเดือนก็กลับมาบางเทื่อก็เดือนหนึ่งก็กลับมา <chuckles> เพราะว่ามันบ่ได้ไกลจากบ้านเรานะ อยู่แต่ อั่น อยู่หนองคายกลับมาพี้ก็ประมาณมื้อหนึ่งเนาะ
โอ้
ก็เลยบ่ไกลก็เลยกลับมา
มากวบ
โอเคน้องแตงโมเดี๋ยวบอกคิงถามต่ออ่าแสดงว่าน้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
แม่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
ไทยจังหวัดหยัง
อยู่หนองคาย
น้องขาย
หนองคายแล้วก็อุดร
บ้านนี่เข้าอำเภอบ่แม่น
อำเภอ
อำเภอเนาะ
อำอำเภอ อำเภออิหยังวะบ่รู้คือกันนะ
บ่ฮู้
<laughs> อยู่มาตั้งว่าปีปลายบ่รู้ว่าอำเภอหยังซ้ำ
อยู่ไปโดนปานใดล่ะ
<laughs> ได้สิเข้าสองปีแล้วเดะ
สิเข้าสองปี
แม่น
โอ้
โดนเติบอยู่
ไปเฮ็ดเกี่ยวกับเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
น้องเมีย
เป็นน้องเมีย
น้องเมียโอ้
เป็น น่าจะแม่นตัวประกอบแหละ <laughs>
น้องแตงโมอ่าเป็นหยังต้องเลือกไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยากฮู้อยากฮู้
อ๋อ เป็นหยังต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อ่าแม่น
สิให้ตอบตรงตรงหรือบ่ตรง
เอาตรงๆเลยบ่ต้องอ้อมค้อม
เอาตรงตรงเลยเนาะ
ตรงๆเลย
เงินเดือนเขาเจ้าหลาย
เงินเดือนเขาจะโอ้ตัวจริงเนาะ
<laughs> แม่นมันมันก็แท้อีหลีเดะ เพราะว่าอยู่ลาวเงินเดือนเราได้แต่ล้านปลายเนาะ ไปเทียบกับเงินไทยก็ได้แต่สองพันปลายแม่นบ่
สองพันปลาย
แม่น แต่เราไปเฮ็ดอยู่พู้นเดือนหนึ่งเราก็ได้เดือนละหมื่นแล้วเดะ
โอ้เดือนหนึ่งก็ถืออยู่หกล้านปลายเนาะ
<laughs> แม่น
เรื่องกันไล่เนาะ
ลื่นกันหลาย หลายหลายสุดสุดเลยแหละ
ไล่ๆสุดๆอ๋อ
แม่น <chuckles>
แล้วมีหยังตื่มบ่สาเหตุที่ไปอยู่ไทยบ่เรื่องภาษา
ก็ ภาษาหวะ ภาษา
ภาษา
ภาษาตอนแรกเราไป เราไปเราก็เว้าสำเนียงเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ได้เนาะ เขาก็หัวเราคือเก่า ถ้าเราไปโดนเราก็ให้ได้ แต่ว่าหนอง หนองคายนี่เขาเจ้าเว้าแบบ มัน มันคืออีสานคล้ายๆกับภาษาลาวเรานี่แหละ
โอ
มันบ่ได้ยากอยู่เราบ่ไปเว้าอยู่กรุงเทพ
้ เข้าใจกันได้ง่ายเนาะสื่อสารเนาะฟังออก
แม่นเข้าใจง่าย แม่น
ฟังออกอ่านหนังสือไทยออก
อ่านออกแต่เขียนบ่ได้
อ่านออกแต่เขียนบ่ได้
<laughs> แม่น
เพราะว่า
มันโค้งไปโค้งมา
ไทยกับลาวกับบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
แม่น
ใกล้เคียงแล้วอ่า แล้วก็สามารถสื่อสารกันโดยภาษา ภาษาลาวภาษาไทยฟังกันออกบอกกันง่าย
แม่น ฟังกันออก
ฮีตของประเพณีก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลย
แม่น คล้ายกับชนเผ่าลาวลุ่มเรานี่แหละ แต่ว่าชนเผ่าน้องก็สิบ่คล้ายปานใด
โอ้ใจดีบ่คนไทยใจดีบ่
ใจดี
ใจดีเนาะ
แม่น เอาไปใช้เขาเจ้า สมมุติเราไปแบบ ไปหั้นไปนี่รถเราเพเขาเจ้าก็ช่วยเราได้
โอ
ทั้งที่เราบ่รู้จักเขาเดะเขาก็ช่วยเรา
้ โอ้ดีดีดีครับ
<laughs> แต่บ่รู้ว่าคนลาวเราสิคือบ่ <laughs> อย่าดราม่านะคะ
โอเคเนาะ
โดย
นั่นก็เป็นจักใจน้องแตงโม
โดย
จักใจน้องแตงโมที่บอกออกมาทุกคนเนาะอ่า แล้วก็พอดีนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นำกันมี
สามสี่คน
จักคนก็
สามสี่หก
สามสี่หกโอ
หกคน
้
สามสี่หก
อยู่นี่เป็นอัน
รวมทั้งอายพร้อม
พี่น้องกันหมดเลยบ่นี่
แม่นพี่น้องกันเบิด
พี่น้องกันบ่อันนี้ผู้นี้ก็พี่น้องบ่นี่นะ
อันนั้นหลาน
เฮ้ยล้าน
แม่น
ท่านเจ้าลูกอาย
โอ้ล้านทรายบ่นี่เหมือนผู้เบ้าบ่
บ่ยอ
ลูกอายลาว ลูกอายแตงโม
บ่อันนี้นะ อันนี้นะ
บ่ผู้นี้นะ
ผู้จับกองหั้นนะ
โอ้
ผู้นี้ล้านบ่นี่
หลาน
โอ้ อันนั้นแม่นอาย
ล้านกกล้านกก
โดย
ผู้นี้มันเอื้อย
เอื้อย
โดย เอื้อยผู้น้อยกว่าหมู่
เอื้อย เอื้อยผู้น้อยก็มู่
หือ
อันนี้ก็โสดบ่นี่นะ
โสด
โสดเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิมาสัมภาษณ์พิเศษเด้อ
โสดลูกติดผู้หนึ่ง
ว้าว
ว้าว
กำลังงามเนาะ
โอเค เดี๋ยวโอ้กำลังเซลผ้างามเลยทุกคนเนาะ
นี่ตัวเซลแล้วอ่ะ
ไปเบิ่ง
งามบ่ ดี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 
โอ้ซี่มือเจ้าวะนี่
ชี้มือข้อย
หรือว่าเจ้าของไพ่มา
บ่นี่ข้อยแซวเอง
ไปเอาเข้าเจ้ามาอ้าง
สุดยอดเลยเนาะ
นี่
ใช้เวลาจากเดือนนี่
เราบ่รู้แหละ แบบว่าบ่ได้ซอยแซวปกติ เวลาว่างแล้วก็แซว
ว้างแล้วก็เซลเนาะ โอเค กลับมาน้องแตงโม เดี๋ยวพอดีแม่บ่นี่
แม่นอีแม่
โอ้สบายดีแม่
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่แม่น่ะ
มีแต่แซวผ้าแม่บ่สร้างเฮ็ดหยัง
เซลผ้านี่
อือ
พอดีมาบุกคอนเฮือนได้มื้อนี้นะแม่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังอ่าแม่นแท้บ่อั่นลูกสาวแม่น้องแตงโมว่าเปิดใจรับบ่าวไทยลูกเขยไทยลูกเขยลาวนะแม่ก็เปิดใจอยู่เนาะ
<laughs> ตามใจลูก
ตามใจลูกเลยเนาะโอ้โอเคทุกคนเนาะคือว่าแม่เพิ่นว่าตามใจลูกสาวเพิ่นคันถ้าหากว่าลูกสาวมักแม่ก็มักเนาะ
อืม อืม
มักคือกันเนาะ
แม่น
เอาแม่เพิ่นแซวพานี่นี่ผู้นี้เป็นน้องสาวบ่
ร้อน
ล้านเอาล้านน้องแตงโมซื้อหยังเกาะ
ซื้อเมย
ซื้อเมยน้องเมยจักปีแล้ว
สิบสี่
สิบสี่ปีเรียนอยู่ห้องหยัง
หัวสร้าง
มสามแล้วกำลังเป็นสาวขึ้นมาทุกคนสาวน้อยเนาะมสามเนาะเรียนเก่งบ่
บ่ ที่หนึ่งทางกอง
ที่หนึ่งตลอดเนี่ยนี่เด้นี่เด้สบายดี
สวัสดี
ซื้อหยังนี่นะ
ซื้อม่วง
ฮะ
ม่วง
ม่วงม่วงเจ๊เอ่อจักปีแล้ว
สิบสาม
สิบสามปีเรียนอยู่
หมอสอง
คือกันเนาะ
อันนี้หมอสาม
โอ้สิบสามปีหมอซ่องม่วงเจ๊เอออันนี้ก็แม่นน้องบ่ล้านล้านโอ้โอเคท่านผู้ชมเนาะที่ว่าที่ผ่านมานั้นก็เป็นการสัมภาษณ์น้องแตงโมที่ Bao King อ่าวิถีคนลาวทุกคนเดินทางมาฮอดเฮือนของเพิ่นเนาะก็สัมภาษณ์ความในใจเรื่องราวสเปคอ่าผู้ชายที่น้องมักแล้วก็ถามแม่เพิ่นเนาะว่ามักแบบใดเนาะเอ๊ะเดี๋ยวนี้ก็นั่งอยู่นำกันนี่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สิข้อจบส่ำนี้เนาะเดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปทุกคนเนาะฝากทุกคนเข้าไปเบิ่งติดตามให้กำลังใจเนาะเนี่ยตอนนี้น้องแตงโม
ฝากแหน่เด้อ
ฮะ
ฝากติดตามให้แหน่
โอเค
ช่องหยังเกาะ
วิถีคนลาว
วิถีคนลาว ภาษาไทยแล้วก็ทับลาว
อันนะว่าอันเป็นภาษามงนี่ว่าสะดเออบ่แม่นมงลงหลายเมียนเราฝากติดตามไม่ได้สิว่าสะด
อืมบ่รู้คือกันนะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> บ่รู้คือกันนะ
โอเคทุกคนเนาะ
<laughs> บ่แนวใด
ขอจบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะโอเค
แม่น แม่น ฝากนำแหน่เด้อ บ๊ายบาย